สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ True Kick Life Learn at Home ครับ เอาละครับทุกคนคุณครูยอดกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับพร้อมกับโปรแกรมใหม่อีกหนึ่งโปรแกรมครับนั่นคือโปรแกรม Paint 3D นะครับไหนลองพูดพร้อมกันสิครับ Paint 3D เยี่ยมมากครับโปรแกรม Paint 3D นะครับก็จะมีความคล้ายคลึงจากโปรแกรมเดิมที่เราเคยใช้แหละโปรแกรมเดิมโปรแกรม Paint ใช่ไหมฮะที่เราเคยใช้วาดภาพไว้ระบายสีเอาไว้สร้างผลงานนะครับหรือแม้กระทั่งสร้างการ์ดวันเกิดนะครับนะแต่ว่า Paint 3D ต้องบอกว่ามีความสมจริงมากยิ่งขึ้นเพราะคำว่า 3D นั้นมาจากคำว่า3มิติครับ3มิติคือความสมจริงสมจังนะครับนะแบบภาพวงกลมเนี้ยก็จะมีความนูนนะครับสี่เหลี่ยมก็จะมีความสูงมีความกว้างแบบเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับตื่นเต้นไหมครับคุณครูก็ยังตื่นเต้นเลยนะครับวันนี้บอกเลยว่าทุกคนจะได้รู้จักกับโปรแกรม Paint 3D รู้จักกับไอคอนของเขาและวันนี้จะแอบลองเข้าไปเปิดโปรแกรม Paint 3D กันด้วยและที่สำคัญในวันนี้ครับคุณครูยอดมีนิทานมาฝากอีกหนึ่งเรื่องครับถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนั่งหลังตรงเลยนะครับใครนั่งหลังงอและใครติดที่ต้องเข้าไปใกล้ๆจอภาพขยับมาให้ห่างนิดนึงครับ โอเคอย่างนั้นแหละเยี่ยมมากถ้าพร้อมแล้วลุยครับ
วันนี้เสนอตอน Draco
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย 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 นั่นไงครับ ของที่เจ้าซูเปอร์อิเล็กโทรใช้เก็บพลังงานที่ดูดไปจากเด็กๆทำให้เด็กๆอ่อนล้า แล้วตอนนี้ก็มีเด็กๆมากมายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีแรงแม้แต่จะไปโรงเรียนเลยค่ะ
พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ปูว่า พวกเราควรไปหาด็อกเตอร์ดีมอน แล้วก็ชิงแท่งพลังงานคืนมาเพื่อช่วยเด็กๆดีไหม
ดีครับ
เอาละก่อนไปเราต้องวางแผนกันก่อน ดูเหมือนว่า ฐานทัพลับของด็อกเตอร์ดีมอนจะอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โห คุณปูใช้โปรแกรมอะไรครับเนี่ย ทำไมวาดออกมาได้สวยขนาดนี้
อ๋อ โปรแกรมนี้มีชื่อว่าโปรแกรม Paint 3D ยังไงล่ะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับวาดภาพระบายสี เหมือนกับโปรแกรม Paint ธรรมดาที่เราเคยใช้กัน แต่โปรแกรม Paint 3D สามารถออกแบบรูปภาพให้เป็นภาพ3มิติได้ เราสามารถเปิดใช้งานโปรแกรม Paint 3D ได้2วิธี โดยวิธีแรกเราจะเปิดโปรแกรม Paint ธรรมดาขึ้นมาก่อน จากนั้นก็คลิกเลือกสัญลักษณ์โปรแกรม Paint 3D จากตรงนี้ วิธีที่2ก็คือ คลิกที่ปุ่ม Start เลื่อนหาโปรแกรม Paint 3D แล้วก็คลิกเพื่อเข้าใช้งานได้เลย ในส่วนของเครื่องมือนั้น หลักๆ ก็จะใช้เครื่องมือ Brush เครื่องมือ 2D Shapes เครื่องมือ 3D Shapes เครื่องมือสติ๊กเกอร์ เครื่องมือ Text ในการออกแบบ เอาละ ถึงเวลาหาฐานทัพลับของดร.ดีมอนแล้ว
เราจะผ่านเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
เราก็แอบเดินผ่านไปเงียบๆก็แล้วกัน
ฮะ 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 เฮ้ย <laughs> สวัสดีเจ้ามังกร
ว้าวโอ้ ว้ายโอ้ เราต้องเรียก Click Ranger Club and Chill คลิกเรนเจอร์อารีนา คลิกเรนเจอร์อารีนา ตั้งกระบวนท่าคลิกเรนเจอร์บีม ขอบคุณครับ ทางเข้าฐานบัญชาการลับของดร.ดีมอน อยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่มันอะไรกันเนี่ย หรือจะเป็นรหัสลับ ลองกดดูดีกว่า เอ้า ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ
ตรงนี้เขียนว่า Paint 3D หรือว่า รหัสผ่านอาจจะเกี่ยวข้องกับโปรแกรม Paint 3D ก็เป็นได้นะ ลองเลือกเฉพาะไอคอนของโปรแกรม Paint 3D ดูสิ เพื่อนๆ ช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหมครับ ว่าไอคอนของโปรแกรม Paint 3D คือรูปใดบ้าง ยอดเยี่ยม ขอบคุณครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปให้ได้นะคะเด็กๆ
และนี่ก็คือนิทานสำหรับเด็กที่น่ารักไงครับ สนุกเหมือนเดิมแน่นอน ใช่ไหมครับผม เยี่ยมมากเลยนะครับ เอาล่ะวันนี้อย่างที่คุณครูยอดบอกครับ วันนี้คุณครูยอดมี1โปรแกรมใหม่มาฝากนั่นคือโปรแกรม มีหลายคนลืมชื่อไปแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งนะ โปรแกรม Paint 3D ไหนพูดพร้อมกัน โปรแกรม เยี่ยมมากครับ โปรแกรม Paint 3D ก็เป็นโปรแกรมนะครับ ฝึกวาดภาพระบายสีที่เขาพัฒนามาจากโปรแกรม Paint ธรรมดาที่เราเรียนไปตอนเทอมที่ 1 นั่นเองนะครับ จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ หรือ Microsoft นะครับนะ คุณพ่อคุณแม่ของเราหลายๆคนนะครับ ใช้โปรแกรมนี้ใช้ระบบปฏิบัติการนี้อยู่ นั่นหมายความว่าเด็กๆสามารถไปขอลองนะครับ วาดภาพลองใช้โปรแกรม Paint 3D จากคุณพ่อคุณแม่ได้ โอเคไหมฮะ เอาล่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปแอบเปิดการเด็กๆต้องรู้จักกับหน้าตาของไอคอนโปรแกรม Paint 3D ก่อน และนี่คือหน้าตาของไอคอนโปรแกรม Paint 3D ครับ แบบนี้หน้าตาเขาเป็นยังไงครับเนี่ยเป็นรูปยังไงครับ เป็นรูปคล้ายๆหยดน้ำใช่ไหมครับ แล้วมีสีหลายสีเลยนะครับนะ จะไม่เหมือนกับโปรแกรม Paint แบบเดิมที่เป็นจานสีใช่ไหมฮะนะนี่คือโปรแกรม Paint อีกแบบหนึ่งนั่นคือ Paint 3D ที่เป็นภาพหยดน้ำนะครับและมีสีสันสวยงาม และมีชื่อของเขาที่อยู่ด้านล่างด้วยว่า Paint 3D ไหนลองพูดกันอีกครั้งหนึ่งครับ Paint 3D 1 2 3 เยี่ยมมากครับ ส่วนจะเปิดโปรแกรม Paint ยังไงนั้น ลองดูครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้คุณครูยอดพาเด็กๆทุกคนกลับมาสู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนครับ วันนี้คุณครูยอดจะพาทุกคนไปเปิดโปรแกรม Paint 3D กันฮะ ก่อนอื่นเด็กๆต้องจำได้ก่อนว่าหน้าตาของไอคอนโปรแกรม Paint 3D หน้าตาเป็นยังไงไหนลองบอกคุณครูยอดหน่อยสิครับ ใช่แล้วเป็นภาพหยดน้ำใช่ไหมฮะที่มีสีสันสวยงามอยู่ด้วยนะครับ และมีพื้นหลังสีฟ้า และมีคำกำกับข้างล่างด้วยว่า Paint 3D นะครับ เรามาลองเปิดโปรแกรม Paint 3D วิธีที่ 1 ก่อนเลยครับ วิธี 1 ง่ายๆมากครับ เป็นการเปิดจากเดสก์ท็อปเลยครับ เด็กๆไปตามหาไอคอนที่อยู่ที่เดสก์ท็อปที่หน้าจอของเรานะ เจอไหมเอ่ย เจอไหมนี่ใช่โปรแกรม Paint 3D ไหมฮะ ใช่ ถ้าเจอแล้ว double click เข้าไปเลยนะครับ double click คือการคลิก 2 ครั้งเร็วๆ พร้อมกัน เอ้า เอ้า คลิก คลิก นี่เลย เข้ามาสู่โปรแกรม Paint 3D แล้ว อุบเอาไว้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ขอออกไปก่อนนะ เพื่อจะไปสู่วิธีที่ 2 ครับ วิธีที่ 2 ครับ เด็กๆเลื่อนเคอร์เซอร์ไปหา ตรงนี้เลยครับ ปุ่ม Start นะครับ ข้างล่างสุดเลยนะครับ ซ้ายมือที่เหมือนหน้าต่างนะครับ คลิก 1 ครั้งปึ๊บ แถบตรงนี้จะเป็นชื่อโปรแกรมทั้งหมดที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเลย เด็กๆค่อยๆเลื่อนแถบนะครับ เลื่อนแถบเลื่อนลงมาครับ จนไปเจอตัว P ที่เขียนว่า Paint 3D ฮะ เจอไหมเอ่ย เจอไหมครับ เจอไหมเจอไหม เจอแล้วคุณครูยอดเจอแล้ว เด็กๆก็คลิกได้เลย เอ้า คลิก ง่ายๆครับ ตอนนี้ทุกคนก็เข้ามาสู่โปรแกรม Paint 3D ได้แล้วนะครับ และผ่านไปแล้ว 2 วิธีครับ คุณครูยอดยังมีอีก 1 วิธีครับ วิธีที่ 3 อยู่ใกล้ๆกันเด็กๆครับ ไปหาแว่นขยายที่อยู่ด้านล่างเลยครับ แล้วคลิก 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้เองเด็กๆต้องจำให้ได้ว่าชื่อของโปรแกรม Paint 3D สะกดยังไง และพิมพ์ชื่อเขาลงไปครับ คุณครูยอดพิมพ์เลยนะ P A I N T แล้วก็เลข 3 ใช่ไหมฮะ แล้วก็ D นี่ เจอแล้วโปรแกรม Paint 3D อยู่ด้านบน จริงๆแล้วเด็กๆพิมพ์เพียงแค่ตัว P ตัวเดียวก็พอนะครับนะ และโปรแกรมที่ขึ้นด้วยตัว P เนี่ยจะขึ้นมาทั้งหมดรวมถึงโปรแกรม Paint 3D ของเราด้วย คุณครูยอดเจอแล้ว คุณครูยอดคลิกเลยนะ คลิกครับผม นี่ และตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเราโปรแกรม Paint 3D ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วฮะ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนะ กับวิธีการเปิดโปรแกรม Paint 3D ทั้ง 3 วิธีลองฝึกกันดูนะครับ หลังจากที่เด็กๆทุกคนรู้จักกับวิธีการเปิดโปรแกรม Paint 3D ทั้ง 3 วิธีไปแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนเข้ามาอยู่ในโปรแกรม Paint 3D จริงๆแล้วฮะ เด็กๆลองสังเกตดูสิครับ หลังจากเปิดมาได้แล้ว หน้าตาของโปรแกรม Paint 3D เหมือนหรือต่างกับโปรแกรม Paint ที่เราเคยเรียนไปอย่างไงบ้างครับ นี่ส่วนที่เหมือนกันแน่ๆครับ ตรงนี้เลยจุดขาวๆตรงนี้นะครับ ที่เราเรียกสั้นๆว่ากระดาษใช่ไหมครับ นี่เลยหน้าตาของช่องที่เอาไว้แสดงผลงานของเราเหมือนกันครับ ยังมี brush ที่เราคุ้นเคยใช่ไหมครับ มีหัวแปรงมีสีนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆ เครื่องมือหลายๆ ปุ่มที่ ไม่เหมือนไม่คุ้นตากันเลย วันนี้เราจะค่อยๆรู้จักกับเครื่องมือต่างๆ แบบกว้างๆนะครับ โอเคนะ เอาล่ะเด็กๆครับ ไปดูช่องแรกครับ ด้านบนสุดเลยแถบเครื่องมือที่อยู่ด้านบนช่องแรกคือ brush เมื่อคลิกไปแล้วคลิก brush ไปนะครับ ก็จะพบกับเครื่องมือที่อยู่ขวามือด้านนี้ด้วยเป็นหัวแปรงต่างๆ ซึ่งรวมไปถึงกับดินสอ และยางลบและถังสีที่อยู่ด้านนี้ด้วยนะเด็กๆ รวมไปถึงสีที่อยู่ด้านล่างด้วยครับ ช่องต่อไปช่อง 2D Shapes นะครับ เป็นรูปทรงอัตโนมัติแบบธรรมดาครับ นี่เหมือนในโปรแกรม Paint ทั่วไปเลยคุณครูยอดลองคลิกดูสี่เหลี่ยม ก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบปกตินี่เลยครับ และช่องต่อไปเป็น 3D Shapes นะครับ คุณครูยอดคลิกหนึ่งครั้ง จะมาพร้อมกับนี่นะครับ รูปทรงอัตโนมัติ 3 มิติที่อยู่ด้านนี้รออยู่คุณครูยอดลองคลิกสี่เหลี่ยมไปดูซิวาดแล้วจะเหมือนกับ 2D Shape เมื่อสักครู่หรือเปล่าคุณครูยอดลองวาดสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ปล่อย นี่ลองดูครับ ลองหมุนหมุนเขามีช่อง นี่โอ้โห มีความลึกความกว้าง ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าสามมิตินี่เห็นไหมครับ นี่จะเป็นภาพที่เหมือนกล่องเหมือนสี่เหลี่ยมของจริงมากยิ่งขึ้น ลองหมุนหมุนดู นี่มีความเป็นสามมิติ มีความนูน มีความกว้างนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ช่องต่อไป ช่องของสติกเกอร์ช่องนี้นะครับ มีเอาไว้รอให้เด็กๆใช้สติกเกอร์มาตกแต่งรูปภาพของเราได้ และช่องถัดไปครับ ช่อง text นะครับ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะครับ text ในโปรแกรม Paint ของเรามีไว้ทำอะไรครับ มีเอาไว้ใส่ข้อความเอาไว้พิมพ์ตัวอักษรลงไปในผลงานของเรานั่นเองนะครับ เด็กๆ เอาล่ะเด็กๆครับ วันนี้เด็กๆรู้จักกับวิธีการเปิดโปรแกรม Paint 3D ทั้ง 3 วิธี และเครื่องมือแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ถ้าที่บ้านใครมีโปรแกรม Paint 3D เด็กๆสามารถทดลองเปิดและใช้เครื่องมือลองเล่นดูได้นะครับ ส่วนครั้งต่อไปคุณครูยอดจะมาค่อยๆเจาะเข้าไปแต่ละเครื่องมือนะครับ ให้ลึกยิ่งขึ้นครับ สำหรับภารกิจของเราในวันนี้ครับ ใครที่ตั้งใจดูคุณครูยอดอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะ บอกเลยว่าทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าภารกิจของเราในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 57 วันนี้พี่คลิกบอกว่าให้เด็กๆช่วยวงกลมล้อมรอบ เครื่องมือของโปรแกรม Paint 3D ที่หายไปหน่อยครับนะ มี 3 ส่วนที่หายไปครับ เด็กๆลองช่วยดูนะ มีภาพทั้งหมดอยู่ 6 ภาพเลยแต่ละข้อ ข้อ 1 จะมีให้เลือก 2 ภาพ ข้อ 2 2 ภาพ ข้อ 3 3 ภาพ ลองดูครับ ว่าภาพไหนหายไป ลองดูข้อที่ 1 ก่อน ข้อที่ 1 ครับ มีภาพอยู่ 2 ฝั่ง ภาพแรกหรือภาพที่ 2 ครับ ภาพไหนเป็นภาพของเครื่องมือโปรแกรม Paint 3D ที่หายไปครับ เก่งมาก นั่นคือภาพที่ 1 วงกลมล้อมรอบภาพที่ 1 ในข้อที่ 1 นะ ส่วนข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ลองตามหาคำตอบเองครับ ไว้พบกันใหม่กับ True Kick Life Learn at Home สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี